สวัสดีจ้า สาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่จ้า มื้อนี้พากันออกมานาพี่น้อง มาหาตัดหญ้าหวานไปให้งัว กำลังงามสุบลุบอยู่พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ได้ประมาณ 2 เดือนแล้วจ้านี่ บ่ได้ตัดจักเทื่อ มื้อนี้ว่างพากันออกมาหาหญ้าให้งัวพี่น้อง กินดีดีจ้าหญ้าหมู่นี้
หญ้าหวาน หญ้าหวาน หวานเหมือนอ้อยเลย ตัดหญ้าไปให้งัวครับผม เอาไปนี่เนาะ สับหมักเอาไว้ให้งัวกิน แซ่บ เขาบอกว่าแซ่บงัว ก็เลยมาตัดให้งัว สู้ๆ ครับ
แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็หาแนวกินล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้ลาบเหนียวแซ่บๆ มาต้อนพี่ต้อนน้องจ้า มามื้อนี้จ้า มากินข้าวนำกันจ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่นี่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ จ้า
สวัสดีครับ บ่าวโหว่ครับ
สาวขาเหี่ยนจ้า มื้อนี้ได้ลาบเหนียวๆ มาฝากพี่ฝากน้องจ้า ผักเต็มถาดหม้อกอกพี่น้อง มาจ้า กินข้าวนำกันค่ะ
มาครับ กินข้าวนำกันครับ
จะแซ่บจะแซ่บพี่น้อง
ข้าวเที่ยงพี่น้อง
มาเลี้ยงงัวท่งพี่น้อง บ่แม่นท่งดอก อยู่สวน เอามาคุลีนำ กินไว้อีก ตำกัน
สุดยอด
กันละ พริกขี้หนูหน่อย
หอมข้าวคั่วดี
บ่ได้พ้อกันโดนก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเอ้ย ภารกิจมันหลายจ้ะ มาคือเก่าล่ะพี่น้อง
มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ
ลมเย็นดีดี
หอมแขกเดี๋ยวนี้ลูกใหญ่จังเนาะ
หอมบ้านเฮามันไง
สงสัยปุ๋ยจะดีนะ หอมแขกลูกใหญ่ใหญ่
ท่อกำปั้นพุ่นน่ะ
สะเดาหวานครับ
แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บ ร้านค้าอยู่ไกลเลยไม่ได้เอาแนวแก้มาด้วย
ลืมของสำคัญไปค่ะ
ลืมอะไรไม่ลืมเนาะ
เผ็ดดีครับ หน่วยน้อยๆ เนาะ ขึ้นดังหินมานึง
พริกกันเนาะ พริกบ้านเรา พริกกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงก็พริกขี้หนูน้อย
เนื้อสดดีเนาะ หวาน
สั่งมาจากเขียงใหม่ๆ พุ่นน่ะพี่น้อง
มาคนเดียวก็ไม่มีเพื่อนคุย
เหงาย้านผีหลอก
พริกฉุนดี เห็นเล็กๆ เยอะแหม คักนะเนี่ย
สีดังเพิ่ม
แข็งโป๊กเลยเล็กๆ เงี้ย
หอมกำลังงามเนาะ ปลูกไว้ที่สวน หมาน้อยก็อยากนำพี่น้องเอ้ย มาแล้ว <laughs> ให้กิน
ไม่เอาลูก อยากจะเข้ากล้อง
หมาน้อยอยากเข้ากล้อง ให้เลี้ยงงัวนำ
ไม่ได้รับเชิญ ดื้อซะด้วย ไม่เอาลูก กินไม่ได้หรอก ไม่ใช่แนวเนาะ มันเผ็ด
มันเผ็ดอยู่
เห็นเจ้าของไม่ได้เลย
หน่วยก่อกวนมาละ
อ้าว
เดี๋ยวมีหน่วยก่อกวนพี่น้องเอ้ย ขออภัยจังหน่อย
หูพะวอแพงแว่งอยู่เนี่ย
พะวอแพงแว่งอยู่พี่น้องเอ้ย เริ่มบ่สะดวกแล้วพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ